สวัสดีจ้าพบกับแม่อีกแล้วตอนช่วงเย็น วันนี้มาตำหน่อไม้กินกันจ้ะ ใส่พริกไป กระเทียม อันนี้หน่อไม้นะคะ มีแครอท มีหน่อไม้ มะเขือเทศ มะนาว อันนี้คือหน่อไม้ที่แม่ต้มเองนะคะ วันนั้นที่เหลือหัวหนึ่งอะนะ ที่เหลือหน่อหนึ่งอะนะ หน่อใหญ่อะนะ นี่จืดแล้ว ต้มประมาณสี่น้ำห้าน้ำ ถึงจะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาตำหน่อไม้กันจ้ะ กินรอบเย็น คิดอยากใส่มะเขือเทศลงไปจ้ะ บีบมะนาว ไม่ใส่เปลือกนะคะ เดี๋ยวมันขม แล้วแต่คนชอบ แต่แม่ไม่ใส่เพราะมันขม มันขมเปลือกแล้วมันไม่อร่อย บีบแต่น้ำ ผงนัว ใส่หลายใส่หลายใส่หน่อยใส่หน่อย น้ำปลานิดนึง น้ำปลาร้านิดนึง น้ำตาลหน่อยนึง ใส่หน่อไม้กับแครอทลงไปเลยจ้ะซูมหน่อยจ้ะ ซูม ซูมมา ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาลงมาเลย อ่ะ ถ่ายใกล้ๆเลย ใช่ ให้เห็นตำหน่อไม้แม่
กินด้วยได้ไหมตำหน่อไม้อ่ะ
ถ้ากินได้ก็กิน เป็นไง น่ากินไหม
น่ากินอ่ะ
ดูสิ มา
นี่ดีนะที่หนูอันนี้ทันอ่ะ
อ่ะ น่ากินไหมทุกคน ขวด ขวดโคก ขวด ขวดโคก ขวดโคก ตำหน่อไม้ คึดอยาก ชิม อืม แซ่บอยู่ มา ทุกคน เสร็จแล้วจ้ะ ตำหน่อไม้ ตำบ้านๆ ธรรมดาธรรมดา แซ่บอยู่ ไปไปไปกินกัน ไปต่อกันคลิปกินเลยจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า แซ่บ